ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
อำเภอหนองไผ่คัดเลือกทหารวันแรก เริ่มมีสีสันสาวประเภทสองแต่งชุดนักศึกษามาอวดสายตา ที่หอประชุมอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นสถานที่ตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองห้าหกห้า สำหรับหน่วยตรวจเลือกอำเภอหนองไผ่มีชายไทยที่มีภูมิลำเนาในเจ็ดตำบลประกอบด้วยตำบลเพชรละครตำบลบ้านโพธิ์ตำบลท่าแดงตำบลวังท่าดีตำบลห้วยโป่งตำบลท่าด้วงและตำบลบัววัฒนาที่อายุถึงเกณฑ์มาร่วมคัดเลือกทหารโดยมีบรรยากาศตั้งแต่เช้าเป็นไปอย่างคึกคักมีพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมลุ้นเชียร์และให้กำลังใจบุตรหลานทำการจับใบดำใบแดงในช่วงบ่ายเป็นจำนวนมากด้วยใจจดใจจ่อไม่หนีไปไหนโดยวันแรกมีชายไทยที่อายุครบกำหนดจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ คนต่างเข้าแถวนำเอกสารหลักฐานใบสดเก้าบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่พร้อมกับตรวจเช็คสภาพร่างกายบางคนมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสและบางคนก็มีสีหน้าเคร่งเครียดเนื่องจากกลัวว่าจะจับได้ใบแดงบางคนถึงขั้นมีการบนบานศาลกล่าวเอาไว้แต่ที่สะดุดสายตาหนุ่มๆทุกคนคงหนีไม่พ้นสาวประเภทสองที่เดินทางมาวันนี้และสร้างสีสันเรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากคือนายไอรินดาสิริกุลโกศลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีภูมิลำเนาอยู่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์สาวประเภทสองสวมชุดนักศึกษาจนทุกคนหันมองซ้ำและเป็นหนึ่งเดียวของวันนี้ที่สร้างสีสันให้กับการคัดเลือกทหารวันแรกของอำเภอหนองไผ่นายไอรินเปิดเผยว่าตนเองเพิ่งอายุครบเกณฑ์มาทำการผ่อนผันคัดเลือกทหารเป็นครั้งแรกเนื่องจากยังติดเรียนหนังสืออยู่วันนี้ตื่นเต้นมากเพราะครบอายุคัดเลือกเป็นครั้งแรกส่วนตัวไม่อยากรับราชการทหารเพราะมีจิตใจร่างกายเป็นหญิงไปแล้วแต่ก็พร้อมเดินทางมาทำหน้าที่ชายไทยให้ดีที่สุดเพราะเป็นครั้งหนึ่งของชีวิตและได้เตรียมใบรับรองแพทย์เพื่อมายืนยันด้วยทั้งนี้ในการตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองห้าหกห้า ในพื้นที่อำเภอหนองไผ่มีกำหนดการสองวันระหว่างวันที่ สาม และ สี่ เมษายน สองห้าหกห้า จำนวนผู้ถึงเกณฑ์ประมาณ เก้าร้อย คนต้องการทหารจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนสำหรับวันนี้เป็นวันแรกมีผู้มายื่นตรวจเลือกจำนวน สี่ร้อยหกสิบสาม คนได้ทหารไปแล้วจำนวน แปดสิบแปด คนแยกเป็นทหารบกจำนวน หกสิบ คนและเป็นทหารเรือจำนวน ยี่สิบแปด คนซึ่งในการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามคำสั่งจังหวัดเพชรบูรณ์เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยยึดถือหลัก ดี เอฟ เอส ที ที อย่างเคร่งครัดทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด